สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ คันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ FC ทางเกาหลีใต้นะครับ โอนมัดจำจองแล้วก็ให้เราไปส่งมอบอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองหานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับนะครับ อนุมัติแล้วผ่านแล้ววันพฤหัสนะครับ เราจะออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อไปส่งที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี คันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ รถคันนี้น็อตหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับ สีเดิม เคยแต่สีเดิมทั้งคัน เก็บสีบ้างเป็นบางจุดเรามาเก็บงานให้ แต่รถคันนี้ขอย้ำเลยว่ารถสีเดิมทั้งคันเลย ยังไม่เคยอ่าแบบว่าทำสีเป็นแต่ชิ้นๆเต็มๆนะครับ ก็มีสีเดิมๆนะครับ หน้าตาเดิมๆนะครับ ก็น็อตฝากระโปรงไม่ขยับน็อตเครื่องไม่ขยับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ติดฟิล์มใหม่นะครับ ติดคิ้วให้ใส่กันชนท้ายนะครับ ล้อมงล้อแม็กเรียบร้อย รออย่างเดียวนะครับคันนี้รอล้างทำความสะอาดให้นะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่วนไฟตัดหมอก เดี๋ยวเรากำลังไปซื้อมาเราใส่ให้อันใหม่นะครับ ตัวนี้ว่าตัวเก่ามันแตกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ สีเดิมทั้งคันเหมือนกันนะครับ มีร่องรอยบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่ามีรอยอยู่นะครับ แต่เรามองอย่างเงี้ยจะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลย แต่ดูใกล้ๆอย่างเงี้ยมันถึงจะเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ ใกล้ๆเนี่ยมันถึงจะเห็นเนี่ยเนี่ยนะครับ มีรอยขูดนิดนึงนะครับ เป็นรอยแบบเล็กๆนะครับเปล่าไป แต่ถ้าเรามองอย่างเนี้ย แต่ผมยังมองไม่เห็นเลยดูตาเปล่าอย่างเงี้ยยังไม่เห็นนะครับ ไม่มีเลยอ่ะ ดูไม่ไม่เห็นตำหนิเลย คันนี้ดูนะครับ สีไม่เคยทำเนี่ย ดูตัวนี้รูปดูลื่นมากนะครับ ใสติ้งเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับเนี่ยบางจริงทำจริงเดิมๆนะครับ กระจกเดิมๆล้อมงล้อแม็กเรียบร้อยนะครับ กันชนท้ายใส่ใหม่ให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้เรารีวิวให้แบบชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ทำให้เรียบร้อย เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ คันนี้สองให้ลูกค้าจบไปเรียบร้อยนะครับคันนี้ ก็เตรียมส่งมอบนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในเป็นไหม นะครับ ภายในคือเราเก็บงานแบบนี้เลยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เบาะเบอะไม่มีชำรุดบูนะครับ พื้นพรมผ้าปูพื้นเอาตัวใหม่ใส่ให้นะครับ ตัวเดิมไม่มีสวย อันนี้ที่ล็อกแบตเตอรี่เดี๋ยวเราใส่ให้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวด้านหลังก็มีเรียบร้อยหมดนะครับ ตัวนี้ก็มีปลาผ้าปูพื้นตัวนั้นก็มี แต่เราไปวางด้านหน้า เพราะว่าขับไปตัวด้านหน้ามันเป็นผ้านะครับ มันจะเปื้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเปื้อนให้ลูกค้านะครับ ภายในภายในสะอาดมากนะครับ หลังคงหลังคาดูนะครับ เห็นไหม นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีรอยดำเลยนะครับทำงานเนียบมาก เก็บงานรายละเอียดโดยสุภชัยนะครับ แผนกล้างรถนะครับทำงานสะอาดดีนะครับ ตอนนี้ได้มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มอีกสองคนนะครับ ลูกน้องน้องชายน้อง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 มาช่วยงานเพิ่มอีกสองเพื่อจะทำความสะอาดรถให้ ทันแก่ลูกค้านะครับ ตอนนี้เรากับพี่ธนยศนะครับ ผมกับพี่ธนยศทำไม่ทันจริง ๆนะครับ ต้องเอาหาเด็กมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิมๆสีเดิมๆหารถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้หายากครับ ผมบอกได้เลยหนึ่งในร้อยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับรอคันนี้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็จะ เข้าไปทำการล้างทำความสะอาด ฝั่งนี้เก็บสีมานิดนึงนะครับ เก็บสีแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมรีวิวก็คือตรงนี้นะครับ ถ้ามองใกล้ๆก็จะไม่เห็นว่ามันเป็นแต่ถ้ามองไกลๆก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามีร่องรอยการทำสีมานิดหน่อยนะครับ เห็นไหมนะครับ แต่เราก็อยู่ในรถที่สภาพหน้าเดิมน็อตไม่ขยับแท้แน่นอนอามาดูช่วงล่างดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วให้เจ้าของที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้ได้ดูด้วยว่าทางร้านเราเปลี่ยนให้จริงทำให้จริงนะครับ เราไม่ได้โกหกลูกค้าเราทำให้จริง ๆนะครับ แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถมั่นใจได้เราดูแลให้เต็มที่ครับ นี่เลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์หรือว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ กับพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า เราดูแลให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ เริ่มจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เห็นไหมให้เราเปลี่ยนถ่ายให้จริง คันนี้เครื่องแห้งๆนะครับ แห้งดีมากเลยเห็นไหม น้ำมันเครื่องก็ไม่มีซึมนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีซึมไหมนะครับรูหม้อน้ำเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้คันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับคานหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้เดิมนะครับ เดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้แล้วก็ลูกหมากนะครับ ลูกหมากนะครับ ลูกหมากฝั่งนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทุกอย่างนะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น้ำมันเครื่องนะครับ มันมีตรงที่เทอร์โบนะครับ ไหลซึมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะแก้ไขให้นะครับ ผมก็จะแก้ไขให้นะครับ ตัวนี้มี อ่าตรงท่ออ่าเทอร์โบนะครับเทอร์โบนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม มันก็มีมีนิดหน่อยนะครับ ก็คือเห็นหยดนิดๆนะครับ หยดนิดๆน่ะนิดนึงเดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้แท่นเกียร์ก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้นะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมัน เฟืองท้ายให้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ คัสทรงคัสซีสวยมากพื้นใต้ท้องเดิมๆนะครับ เห็นไหม ตัวท้ายท้องเดิมๆตัวนี้ตะขอบตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ด้านล่างถือว่าโอเคเลยนะนะครับ มีน้ำมันซึมนะครับ ตรงที่ไหลจากเทอร์โบตัวเล็กนะครับ นิดหน่อย เดี๋ยวเราล้างแล้วก็จะทำเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ เพราะว่ามันมีน้ำมันซึมนิดนึงนะครับ ตรงที่เทอร์โบนะครับ มันก็ไหลลงมานิดนิดนึงนะครับเราอันนี้คือสภาพรถยังไม่ได้ล้างนะครับ ย้ำเลยยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเราทำให้นะครับ เก็บงานให้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เก็บงานให้ลูกค้านะครับ เก็บงานให้เหมือนเดิมนิพนธ์ออโต้คาร์เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ด้านข้างนะครับ ท้ายสวยๆนะครับ คัดส่งคัดซีสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับดำนะครับนี่ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอน ไม่มีการชนมาแน่นอนเห็นไหมเดิมแท้นะครับ เดิมแท้แน่นอน ไม่มีร่องรอยการเคาะพ่นสีมานะครับ ตัวฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดิมแท้แน่นอนรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะครับ ผมบอกได้เลยเดิมๆ ตัวนี้ก็ไม่มีซึมนะ อ่าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็โอเคยังใช้งานได้หมดนะครับ ตะคงตะเข็บด้านข้างเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ เนี่ย ทุกอย่างนะครับสำหรับนะครับคันนี้ขอบคุณลูกค้าที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ไม่ได้มาดูรถก็จริง แต่ผมก็จะดูแลให้เต็มที่นะครับ ดูแลแบบไหนนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย จะไม่ให้ลูกค้าผิดหวังนะครับ รับรถไปลูกค้าก็ต้องโอเคนะครับนี่เห็นไหม นะครับซุ้มท้าเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการเคาะพ่นสีหรือว่าเคาะเป่าแก๊สทำใหม่นะครับ ไม่มีคานหน้าตัวเดิมๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ด้วย นะครับ ฝั่งนี้ก็เดิมๆเหมือนกันนะครับ เห็นไหม นะครับ ซุ้มตะเข็บเดิมๆใต้ทงใต้ท้องนะครับ ก็แห้งดีนะครับ ตัวนี้นะครับดูดูนะครับ ดูเกียร์อ่าใต้ท้องไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะ มีตัวเดียวที่ไหลออกจากเทอร์โบไหลตามสายมาตอนนั้นเองนิดเดียว เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวผมล้างทำความทำความสะอาดให้ มันดูนะครับ มันขันน็อตไม่แน่นนะครับ ตรงเทอร์โบน่ะ เดี๋ยวเราก็จะขันให้ให้มันแน่นขึ้นนะครับ ก็จะ เป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะพ่นกันสนิมให้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ อะไรต่างๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เรารีวิวให้แบบชัดเจนกับลูกค้าก่อนส่งมอบเราเก็บงานเก็บรายละเอียดเช็คแบบนี้ให้ทุกคัน ลูกมงลูกหมากตัวไหนไม่ดีขึ้นขยมแล้วมันดังอีดออดอีดแอดนะครับ เราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ บุชหูนงหูแหนบอะไรต่างๆ เราเล็กๆน้อยๆเราเช็ครายละเอียดให้นะครับ อย่างไฟตัดหมอกตัวเนี้ยนะครับ มันก็ออกนะครับ ออกอยู่ปกตินะครับ แต่ฝาครอบมันคือมันแตกแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ อันนี้ อ่า โอเคครับ ขอบคุณนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปส่งคันไหนคันนี้ จังหวัดอุดรธานี เตรียมอำเภอหนองหานเตรียมรับรถได้เลยนะครับ วันพฤหัสนี้ตอนเช้านะครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ